เคยใช้อยู่บ่เงินแบบนี้
บ่เคย
บ่เคย
เงิน
ใช้ใช้เป็นอยู่บ่
บ่เป็น
เงินบาท
เงินบาทนี่
โดย
อ๋อ
ใช้เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นแล้วเฮาสิเอาเงินกีบให้ซะเด้อ
อ่า
อย่าแต่ก็ใช้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
บ่เป็น
เงินบาท
บ่เป็น เท่าไหร่นี่
ฮะ
เท่าไหร่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งนี่ห้าแสนปลายพุ่นได้นี่น่ะ
โอ้ โอ้
ใบหนึ่งนี่ห้าแสนแปดสิบพัน
อันนี้จักใบนี่
นี่มันห้าหกใบพุ่นน่ะ
โอ้อันนั้น
โอ้
เอาไว้เอาไว้เฮ็ดเอาไว้ห้องเอ้ยเอาไว้เอาไว้ก็เท่าชุดอายุเอ้ยนี่
เอาไว้ชุดอายุ
อ๋อเอาไว้เอ้ยนี่แพงเอ้ยนี่
มาแพงเงิน
แพงยังไงยังยังเห็น
อยากเห็น
เออยังเห็นเงินบ่เคยเห็นนี่
บ่เคยเห็นบ่
บ่เคยใช้
โอ้บ่เคยใช้เงินบาท
อยากได้เอ้ยตัวนี้
อันนี้สามล้านปลายพุ่นได้นี่นะ
โอ้อยากได้เอ้ยตัวนี้
โดย
โอ้โหขนาดนั้น
อ่าสามล้านแปดแสนกีบนี่นี่
เอาไว้เอ้ย
เอาไว้บ่
อ๋อเอาไว้เอ้ยนั่นเอ้ยโอ้เดี๋ยวนั้นเอาไว้เอ้ย
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง อ่า channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากที่บ่เตียงอันน่ะพี่น้องเอ้ย ได้อันน่ะ ส่งโตน้องงำ ลงไปอ่า สวรรณเขตพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยลงไปโรงพยาบาลใหญ่เนาะแขวงสวรรณเขต ติดกับจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยพี่น้องเอ้ยก็เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ารถพยาบาล นำส่งเพิ่นลงไปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสาเหตุหนึ่ง อ่าที่ เอารถโรงพยาบาลก็คือน้องเพิ่นนี่ ยังมีอาการอยากเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยย่านเอารถส่วนตัวเข้าไปก็ตั้งแต่ถึงห้าเพิ่นเมื่อย อ่าแฮงมายามใดเฮาบ่มีอกศกอกซีใส่ให้เนาะมันเป็นหยังมาแล้วมันยาก อ่าให้ไปนำรถโรงพยาบาลแล้วก็มีแพทย์มีหมอติดไปนำสองคนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยมันก็สิได้ปลอดภัยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิอ่าเอาเงินไปมอบให้ทั้งน้อง นำบัดนี้พี่น้องเอ้ยที่เราเป็นอันน่ะ อ่าลำไส้เปื่อยหั่นแหละเพิ่นว่าอ่าเป็นข้ออิหยังเป็นอวิดานอิหยังสักอย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นกินข้าวบ่ได้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศสวีเดนนำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ทางแม่น้อยก็พ่อมอนอยู่ทางฮ่องกงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากร่วมกันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปสมทบกันพี่น้องเอ้ยช่วยเหลือ น้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มื้อนี้ก็อากาศ ฟ้าฝนครึ้มๆพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะครึ้มหรือตกพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยแต่ตกบ่แฮงปล่อยๆบ่เตียงก็ซื้อนมมาให้เลาเพราะว่าเพิ่นกินอย่างอื่นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยมีแต่กินนมกินอาหารที่เป็นน้ำมันนะพี่น้องเอ้ยลงอ่าหยอดลงทางทรายเนาะอ่าเพิ่นนี่กินเป็นข้าวเป็นน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินน้ำก็ยังยากนะนี่เป็นข้าวของทางพ่อกับอ่าผัวเราพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะไปไปหาเราอยู่ในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยพอดีมาเจอพ่อเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะสบายดีพ่อ
สบายดี
โดยเป็น
ลูกก็สบายดีบ่ลูก
โดยสบายดีอยู่เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเด้อนี่ไม่นี่พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า จ้าจ้า
เป็นจั่งใดน้องนำดีขึ้นอยู่บ่
เออดีๆนะ
อื
แต่ว่า
ม
ยังบ่ทันได้กินข้าวเออ
ยังบ่ทันได้กินข้าว
เออกินข้าวยังเจ็บ
กินข้าวยังเจ็บอ๋อ
ยังเจ็บคอกินน้ำก็ยังเจ็บ
มัน มันก็ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ
กินยังบ่ทันได้ปานใดเห็นบ่อันน่ะ
อืม
ท้องน้อยมันก็ยังเจ็บเฮ็ดจั่งใดลูกเอ้ยแต่ว่าพ่อนี่จะพึ่งพาอาศัยลูกแล้วนี่หมดปัญญาแล้วพ่อหมดความคิดแล้วพ่อนี่เรื่อง
โดยเจ้าน่ะกินแล้วบ่ข้าวตอนนี้
เฮือนอยู่ก็บ่มี กินแล้ว
อื
กินแล้วเช้า
มได้หยังกินกินกับหยัง
เช้านี่กินหน่อไม้เช้า
กินกับหน่อไม้แต่เช้านี่
แม่นแหละหน่อไม้ถ้วยห้นึ่ง
โอ เฮาซื้อ
ชามคน
อันน่ะปิ้ง
เจ้า
อ่าไก่มาฝากมื้อนี้กับนมหั้นแหละมาฝากทาง
โดยโดยโดย
น้องนำเพิ่น
โดย เจ้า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 โดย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 
เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อันน่ะทางอันนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นใส่ยาใส่หยังให้แหน่แล้วบ่
เออใช่แล้ว
อื
ใช้
ม
ใช้เทื่อนึง
โดยใส่เทื่อหนึ่ง
ใช้ ยาจะตับเป็นนี้
อาๆอืมค่าใช้จ่ายได้จ่ายเท่าใดแล้วตอนนี้
กับยากองน้อย โดย
ค่าใช้จ่ายได้เบิดเท่าใดแล้วเงินเราเอาซื้อให้
เอ่อนั่นน่ะ
เงินเราเอามามอบให้
บ่ บ่บ่ได้จ่าย
ยังบ่ได้จ่ายเออเพราะว่า
บ่ ยังยังอ้วนไว้
เราเราหาก็คุยกับท่านหมอใหญ่เพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่าคือข้าวอยู่นี่แหละคืออ่าบ่บ่ค่าใช้จ่ายนี่มันมันบ่ได้เสียเด้อเสีย
โดย เออ
เสียแต่เล็กๆน้อยๆ
เจ้า
อ่า
เจ้าเจ้า
เป็นเป็นการอันน่ะอ่ามันบ่แม่นสิเสียคืออันทางเจ้าเว้ามามามื้อนั้นน่ะเสียเบิดล้านสองน่ะเสียหยังแหน่
บ่นั่นอันข่าวรถแน่
ค่ารถแหน่เออพี่น้องเอ้ยอ่าต้องต้องเว้าให้เข้าใจเด้อ
ข่าวรถแน่ ข่าวรถแน่อืมอืม
ต้องเว้าให้เข้าใจเดี๋ยวพี่น้องเพิ่น
ข่าวรถแน่แต่ว่าเรื่องยานั้นบ่หลายเรื่องยาบ่หลาย
อืม แม่นแม่น
ยังช่องแสนห้า
เพราะว่า แม่นพวกเอกซเรย์เอกซเรย์แม่นหยังเพิ่นก็เพิ่นก็ช่วยทุกอย่าง
การนั้นน่ะจ้างรถจ้างล่างใช้น้ำมันน้ำมันเขา
อื มโดยโดยค่ากินค่าอยู่นำพร้อมบ่เจ้ารวมมื้อนั้นน่ะ
ค่ากินค่าอยู่นะหันหมดเออ
อา
ค่ายาบ่หลายค่ายา
อาๆแม่น
ค่ายาระดับอันน่ะสี่แสนห้าแสนหมู่นั้น
อืม
แต่พอบ่รู้จักในชื่อ
โดยโดยคิคิแนมบ่ให้เว้าเหมารวมเด้อ
ยังนั้นได้ไปเช็ค บ่
อ่าเว้าเหมารวมว่ามาโรงหมอ
แม่นแหละ
ดำมื้อแล้วเบิดเป็นล้านไปสองแล้วเพิ่น
บ่บ่เบา
เดี๋ยวทางพี่น้องเพิ่นก็สิโจมตีทางโรงหมอว่า
แม่นแหละ
อ่าเอ้าคือเสียแพงแท้นั้นอันนี้มันบ่แม่นที่จริงเราเว้าเหมารวมทั้งเบิดเสียล้านสองนี่คือ
แม่น นั่นแหละ
ค่ารถมาแต่บ้านเลาจ้างรถมาแล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่ายากพร้อมพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าเสียในโรงหมอแท้ๆเนี่ยด้ำอ่า สองสามแสนว่าซั่นทางหมอเพิ่นว่า คือเข้าเข้าเข้าโรงอ่านอนนอนอยู่ห้องถ้าห้องรวมเนี่ยเพิ่นก็ว่าบ่ได้เสีย
แม่น
อ่าบ่ได้เสียบ่บ่ได้เก็บดอกว่าเมื่อคืนนี้ก็
แม่น บ่
นี่เออบ่ได้เสียเด้อเพิ่นเราคุยกับเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี้
บ่บ่ได้เก็บ บ่บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
อ่าเดี๋ยวแนวแนวแนว
เงิน
แนวแนวแนวมันแม่นก็จั่งเว้าเด้อเจ้าอย่าเว้าไปทั่วทีปเดะ
แม่น แม่นแหละบ่
อ่ามัน
บ่บ่
เพราะว่าทางเดี๋ยวมันสิเสียหายโรงพยาบาลเพิ่น
บ่
อืมโดยมีแต่ประมาณนั้นแหละบ่มีหยังหลายดอก
นั่นแหละ
พอเราเว้ามื้อนั้นก็มันเป็นการคลุมเครือพี่น้องเอ้ย
เลย โอ้
อ่าเราไปถามทางพยาบาลอ่าบ่แม่นทางพยาบาลทางอ่าผู้อำนวยการใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่โรงพยาบาลใหญ่
โอ้ พอบ่รู้จักกัน บ่รู้จักแล้วพอเว้ารวมเลยทางรถทางล่างนั่น
อืม เว้ารวม
ทางทางเอ่อทางรวมเลยแต่ว่าค่าราคายานบ่หลาย
เราไปถามหมอใหญ่เพิ่นแล้วเมื่อกี้หมอใหญ่สุดเลยอยู่นี่น่ะ อ่า
นั่นพอเว้ารวม
อืมอืมบ่ให้เว้ารวมเด้อ
อ่าเชียร์นั่นเชียร์ล้านช่องล้านช่องพอเว้ารวม
อื ม
เว้ารวมรถรางนั้นจ้างรถจ้างรางนั้นโอ้
โดยโดยโดย
อืม อ่าอยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยไม่สบาย
โดยโดย เอามีแต่ว่าเดี๋ยวบ่เตียงพี่น้องเอ้ยคุยทางแพทย์ทางหมอเพิ่นแล้วสิให้เพิ่นย้ายไปทางอยู่ห้องพิเศษมันจั่งสะดวกสบายเนาะ
อ่า แม่นแหละแม่นแหละอยู่อยู่อยู่เทิงพุ่นห้องสะดวกสบาย
อ่าอ่าไปถือถือเอาแนวอยู่แนวกินแนวอยากนี่
เลย
อ่าโดย อ่า แต่น่ะพ่อตู้เอ้ย ตู้เอ้ยมาช่วยดึงอันนี้แหน่ดึงเอาอัน
โอ้ย
ล้อเพิ่นแหน่ มันบ่ขึ้นมันคาพัก โอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ขึ้นเรียบร้อยย้ายขึ้นห้องพิเศษบัดนี้
đó này thêm nào
อ่าห้องก็ ห้องอ่าเก่าห้องเดิมเนาะทั้ง น้องงำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันห้องคือคือกันเบิดเลยประมาณนี้แหละห้องพิเศษเนาะ
nó dầu rồi còn nó
อืมเพิ่นทำความสะอาด
hả
อ่าเช็ดถูให้เรียบร้อยนี่ก็ย้ายของอ่า ทางน้องนำมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
dầu
อื
dầu này
ม อ่ะห่มผ้าห่มแพรบัดนี้ อ่า
giờ cro này cro này
โอเค
anh tơ cro tơ này.
จะได้สะดวกสบายบัดนี้ เออมาอยู่พี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า <laughs> เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่กินได้แต่ใส่หลอดนั่นเนาะกินนม อืมอดทนเด้ออดทนเด้อ อ่าเดี๋ยวก็เซา <laughs> <laughs> เดี๋ยวก็เศร้าแหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อนามาใน
เนาะ
เมื่อนามาในอายมา
โดยมื้อนี้แล้วอ้ายสิเมื่อแล้วมื้อนี้
อายเมื่อแล้วมื้อนี้อาย่เมื่อบ้าน
แม นเพราะอ้ายกลับแล้วมาหลายมื้อแล้ว
อายกลับก็อายขึ้นมาใช้เฮือนเฮาเลยลูกเอ้ย
อืมเดี๋ยวก็สิกลับมาเยี่ยมใหม่อยู่ดอก
เฮาโทรบัดนั้นอ่าเฮายังสิโทร
เดี๋ยวก็สิ อืม โดย
อ่าให้แม่เจ้าโทรกับเจ้าโทรมานะ
<laughs>
โทรใช้อาย
สบายดีเด้อผู้พ่อเฒ่า
โทรหมดหมู่ทุกคนสี่คนเขา
มาอยู่พี่มันจังสบายบัดนี้
แม่น
ย้ายห้องพิเศษให้เราพี่น้องอยู่พุ่นน่ะมันหลายคนน่ะ
โดยโดย โดยโดย
มันก็เวลารับเวลานอนมันยากๆแหน่จักหน่อย
ในตู้อาหารอาหารกับเขาเด้อในตู้
นี่เด้ออะแนวแนวกินแนวนั่นน่ะมาอยู่เอามาไว้ตู้พี่
ใครบอกมาเด้อ นั่นแหละ
อืมตู้นี่ก็เสียบนี่
โดย
พี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่เสียบ
ไฟตัวนี้เนาะ
มีน้ำมีในมาใส่นี้
โอ้เปิด
อืม
เปิดไหนเปิด
แม่นแม่นเปิดออกรถดึงออกรถ
นี่เนาะ
แม่น นั่นแหละอืมนี่แหละ
โอ้ใส่นี้เนาะ
แม่นใส่หัน เครื่องบ่มีเพิ่นย้ายออกเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เปิดเอ <laughs> เราบ่จักดอกเอ
เปิดไหน
เปิดนี่นี่ ครับ โดยสิได้ปรับอากาศแต่บ่ซั้นมันสิอับนี่พัดลมเด้อ
โดย
พัดลมก็เปิดได้อยู่นะฮะ
โดย
อืม
เปิดเอานั้นหมดเปิดเนาะ
แม่นนี่แหละเวลาเปิดเอเนี่ยต้องอัดนี่ไว้เด้อ
โดย
อัดนี่ไว้ห้ามเปิด มันสิออก
โดย
อัดไว้กลางค่ำกลางคืนแหละปิดอัดประตูไว้เบิด ยุงสิเข้า
เปิดเปิดให้เย็นนั่นบ่
เปิดให้เย็น
อันนี้เนาะ
แม่น
บ่ฮู้เลยลูกบ่ฮู้
มาพี่อันอันให้บอกให้ผัวแล้วเจ้าก็พอฮู้อยู่บ่
อืม
เรื่องเอเนาะ มีแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่ามันมันเย็นหลายเจ้าก็เอาขึ้นเอาอุณหภูมิขึ้น อ่าถ้าสมมุตินี่อันสมมุติว่ามันเจ้าร้อน หรือสาวน้ำเพิ่นร้อนก็เจ้าก็มอลดอุณหภูมิมันลงเด้อ
โดยโดย
ว่าง่ายคือนับตัวเลขลงหน่อยแล้วมันมันสิเย็น
โดยโดย
เอาตัวเลขขึ้นหลายแล้วมันสิอ่าร้อน โดยเจ้า
ตัว ตัวตัวเลขไล่แต่มันฮ้อน
ร้อนตัวเลขหน่อยแล้วมันเย็น
โจ
ว่าง่ายๆจำง่ายๆเท่านั้นแหละ
อ๋อแอร์แอร์เย็นนี่เนาะ
<laughs> เลย เย็นสบายนอนหลับสบาย
อ๋อ
อันนี้นะอ่าบ่มีไผมาวุ่นวายอีก
อ๋อ
อืม
ผมขอบใจ
ตัวนี้ต่างหากอีกตัวนี้เนาะ
โดยแม่นแม่นแม่น
ตัวนี้นะ
อ่า
นั่นพัดลมนี่มันบ่เป็นเนื้อพัดลมนี่
นี่เด้เปิดนี่เด้ตัวนี้ก็ดึงเอานี่
อ๋อ
นี่เด้อพัดลมเด้อ ดึงเอาไปนี่พัดลมจากเป่านี่ นี่ดึงเอาในนี่นี่ นี่ปิดดึงมาฮอดดึงมาฮอดเลขศูนย์เนี่ยมันสิมอด นี่เลขหนึ่งเลขสอง
โดยโดย
อ๋อ
อ่า เย็น เย็นสบายแบบนี้
อ๋อ เออเอาขอบมกขอบใจ
คักอยู่บ่
ครับครับครับเอาขอบมกขอบใจ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อ่าลูกเอ้ย ขอบมกขอบใจลูกอ่ะอ่าอยู่ดีไม่แห้ง
โดย
<coughs> อืม
อ่ะมานั่งลงก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาสิเฮาสิกลับป้าได้บัดนี้เด้อ
นั่นนั่นแหละ อ่า โดย
อ่าแนวใดก็มีหยังก็โทรหาเบอร์ที่เฮาจดให้หั้นแหละ
โดยโดยโดย โดยโดยโดยโทรหา
เด้อเดี๋ยวประมาณสักสามสี่มื้อพู้นแหล้วสิขึ้นมาเยี่ยมใหม่
นั่นแหละ อ่า
เฮาก็งานการหลายเฮ็ดได้ใดก็
โดยโดยโดย
อ่าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดยโดย
อ่าไปสิลงนำน้องน้องงำบัดนี้น้องงำก็นำตัวลงส่งโรงพยาบาลแขวงสะหวันนะเขตพู้น
จ้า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  โดย
ลงไปพู้นอีกพี่น้องเอ้ยอ่า
โดยโดย
ก็จักหยังจักยาเฮาก็ได้พ่อตู้เอ้ย
โดยโดยโดย
เอากับอันน่ะเฮาสิมอบเงินให้เจ้าเพิ่มเติมอีก
โดย โดย
บัดนี้เด้ออ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้สาธุสาธุ
ตัวเก่านั้นก็ยังทันได้ใช้ดอกแต่ว่าแต่ตัวนี้ก็สิเอาไว้อีก
ใช้แต่ช่องแช่นตัวเก่า
ใช้สองแสนกีบเออบ่เป็นหยัง
นั่นแหละ ใช้ให้เขาใช้น้ำมันเขา
ใช้น้ำมันรถอืมอืม
นั่นแหละเขาอันมาชงเขาชงนำ
ๆมาส่งข้าวส่งน้ำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ามีแต่ว่าเฮาสิมอบเงินไว้ให้เคยใช้อยู่บ่เงินแบบนี้
แม่นแหละ อ่า อ่า สาธุ บ่เคย
บ่เคยใช้ใช้เป็นอยู่บ่
เงินยัง บ่เป็น
เงินบาท
เงินบาทนี่
โดย
อ๋อ
ใช้เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นแล้วเฮาสิเอาเงินกีบให้ซะเด้ออย่าแต่เราใช้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อ่า บ่เป็น
เงินบาท
บ่เป็นเท่าไหร่นี่
ฮะ
เท่าไหร่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งนี่ห้าแสนปลายพุ่นเด้นี่น่ะ
โอ้โอ้
ใบหนึ่งนี่ห้าแสนแปดสิบพัน
อันนี้จักใบนี่
นี่มันห้าหกใบพุ่นน่ะ
โอ้อันนั้นก็
โอ้
เอาไว้เอาไว้เฮ็ดเอาไว้ห้องเอ้ยเอาไว้เอาไว้ก็เท่าชุดอายุเอ้ยนี่
เอาไว้ชุดอายุ
อ๋อเอาไว้เอ้ยนี่แพงเอ้ยนี่
มาแพงเงินนี่แพง
เอาแพงยังไงอยากอยากเห็น
อยากเห็น
เอออยากเห็นเงินบ่เคยเห็นนี่
เอ่ อ บ่เคยเห็นบ่
เงินนี่อ้อ บ่เคยใช้
โอ้บ่เคยใช้เงินบาทนี่
โอ้อยากได้เอ้ยตัวนี้
อันนี้สามล้านปลายพุ่นได้นี่นะนะ
โอ้อยากได้เอ้ยตัวนี้
โดย
โอ้โหขนาดนั้น
อ่าสามล้านแปดแสนกีบนี่นี่หั่น
เอาไว้เอ้ยนี่
เอาไว้บ่
อ๋อเอาไว้เอ้ยนั่นเอ้ยโอ้เดี๋ยวนั้นเอาไว้เอ้ย
โอ
พ้อเอาไว้ดูแกก่อนเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าอยู่พี่นี่เพิ่นติดกับชายแดนเวียดพี่น้องเอ้ยคือได้บ่ค่อยมีเนาะแต่อยู่บ้านเฮาน่ะหลายเอ่อสะ
อ๋อ ขนาดนั้น บ่มี เงินเวียดก็ต่างไอ้เงินเวียด
เอ่อเงินเวียดน่ะสิพอๆกับเงินลาว
ต่างเงินเวียด อืม
ต่ำกว่าอีก
ตามเงินเวียด
แต่ว่านี่มูลค่าแพงอันนี้
โอ้นี่แพงนะเนาะ
สามล้านปลายพุ่นนี่นะเบิดในนี่นะสามล้านแปดแสนกีบ้
นานนานนาน โอ สาธุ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 
เอ่ อ
สาธุลูก
โดยเวลาเจ้าอยากซื้อเจ้าก็ไปแลกไปเปลี่ยนเอาอยู่ในห้างนี่แหละ
อันนี้เนาะ
แม่น
โอ้
หรือว่าหรือว่าสิเอาไว้จักสองสามใบแล้วสิเอาเงินกีบพร้อมบ่
โอ้เอาไว้เอาไว้หมดโอ้ย
เอาไว้บ่บ่บ่เฮาเฮาเฮาสิแลกเอาเงินกีบให้
เอาไว้หมด อ่าตับ
เนาะเอาเอาเอาถ้าว่าเจ้าอยากเอาไว้
อ๋อแม่นละ เอาไว้เงินบาทนะ
อ่าเอาไว้เงินบาทแน่เอาเงินกีบแน่
แม่นละ
อ่าเพราะว่า
พวกยังไงได้เงินนี่
อยากได้เนาะ
แม่นละ
อ่าเพิ่นบ่เคยเห็นซั่นล่ะสิเอาไว้เอาไว้เบิ่งเอาไว้แยงเด้อซั่นเด้อสองใบ
บ่เคยเห็น อ๋อ ฮะ โดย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 
แล้วเฮาสิแลกเป็นเงินกีบให้พร้อม
ห้าแสนนี่เนาะนี่
ใบหนึ่งนี่ห้าแสนเจ็ด
นี่ล้านหนึ่ง
ล้านปลายเด้อนี่สองใบนี่
โอ้
เออ
โอ้ ล้านปลายเลย
<laughs>
ช่วยช่วยช่วยคน โอ้ เอาไว้
เดี๋ยวถามผัวเราก่อน พี่น้องเอ้ยโดยไอ้
อืม
อันเจ้าจักอยู่บ่เงินบาทนี่
ฮู้อยู่
ฮู้อยู่หั่นเด้อ่าเจ้าเคยใช้บ่
พ่อนี่โอ้
เคยใช้
อันเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
บะพันหนึ่งได้เท่าไหร่อยู่พี่
พี่ว่า
โดย
ว่า
พ่อบ่ฮู้บ่
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
อืมอัน
เขาบ่ได้ใช้ตัวนั้นเขาใช้แต่ค่อยใช้แต่ร้อยหนึ่งแต่ยี่สิบห้าพุ่น
โอ้ อ๋อๆเดี๋ยวนี้มันห้าแสนห้าแสนเจ็ดสิบพัน
โอ้
พันหนึ่ง
โล
โดยแต่เจ้าเคยใช้ใช้เป็นแม่นบ่
ใช้เป็น
อ่าพ่อเฒ่าเจ้าใช้บ่เป็น
บ่เป็นบ่เคย อ่า
<laughs> อ่าพี่น้องเฮาก็เลยอันแบ่ง อ่าให้เรา
เออ เด้อเด้อ
อ่ามีแต่ว่าสั้นสั้นผัวเราอันนั่นเป็นอยู่
อ่า
อ่าเจ้าเอาไว้เด้อเด้อฉันเด้อ
โดย
อ่าผัวเราใช้เป็นอยู่พี่น้องผัวน้องนำเพิ่นเนาะ
โดยโดย โดยอ่าโดย
อ่าและ
นะ
อ่าเวลาเงินกีบตัวเฮาเอาให้มื้อก่อนนั่นน่ะมันเบิด
อืม
อ่าตัวที่เฮามอบมาสามล้านน่ะมันเบิดแล้วเจ้าก็เอาอันนี้เอาไปแลกไปแลกมาซื้อเด้อ
โดยโดยโดย
อืมถ้าแถวบ้านเฮานี่บ่แลกก็ได้ซื้อเลยก็ได้อันนี้
เลขอยู่เชโปนนี่แหละ
โดยสิปนและอยู่ไสก็ได้ตามห้านตามห้านค้าห้านขายเพิ่นก็แลกอยู่
โดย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 
อืมโดยโดย
โดย
เอาซั่นน่ะพ่อตู้โดย
โดย
อ่ารับไว้เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโอ้ยโดยโดยอ้าว
อ่าอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นแหน่ อ่าผู้
อ้าวให้ร่ำให้รวย
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นมีชื่อว่าแม่น้อยกับพ่อมอนเนาะ
อืม อ้าวก่อน อ้าวให้
อ่าแล้วก็
ให้ผู้ใหญ่ให้
อีกอ่าทั้งสองท่านอยู่ทางประเทศสวีเดนพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาน อ่าประเทศ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ อ่าเราจะ <laughs> เฮาอ่านชื่อผู้ใหญ่เพิ่นให้จบก่อนจังอวยพรเด้อ
โดย
อืมผู้ใหญ่เพิ่นน่ะอยู่ทาง อ่าฮ่องกงน่ะสองท่านอ่าเพิ่นชื่อแม่น้อยกับพ่อมอน แล้วก็อ่าทางเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางประเทศสวีเดนเพิ่นบ่ให้ออกชื่ออ่าเพิ่นก็ฝากร่วมกันมาพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มามอบทีเดียวเลยเนาะ อ่าเอาขอบมกขอบใจเพิ่นแน่นบมือพร้อมอ่าเว้าซั่นนี่เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
อืม
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงก็เว้าได้
อ้าวบ่ ให้อยู่ดีมีแรงอ้าวทั้งอ่า
ผู้ใหญ่ใจดี
ลูกทางผู้ผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแรงเอาทางเฮาก็อยู่ดีมีแรงคือกันเออ
โด
มื้อหน้ามื้อหน้าให้พบเอกพบกันอ่ามื้อหน้ามื้อหน้าก็ให้ไปหามาแว่ว่าผู้ใหญ่เอ้ย
ย โด
ให้อยู่ดีมีแรงหมดทุกคนเออให้ร่ำให้รวยทางผู้ใหญ่ก็ให้ร่ำให้รวยเออ
ย สา
ให้มาเบิ่งมาแยงลูกอันลูกหลานนี่แล้วมามาเบิ่งทางเฮานี่แล้วอ๋อคนทุกข์คนยากนี่เฮ็ดได้เออคนบ่มีหยังเลยนี่เขาจะกินก็บ่มีดีอยู่เพิ่นว่าเฮือนก็บ่มีเออเฮือนอยู่ก็บ่มีอ่ะ
บ่เดี๋ยวฟัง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 เฮาเว้าก่อนบ่ให้เว้าแบบนั้นฮู้แล้วว่าเจ้าบ่มีหยังเด้อ
เออ เออ
นี่คือให้อวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่น ขอบมกขอบใจคือให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เออ
อ่าให้ร่ำให้รวยเอ่อให้อายุมั่นขวัญยืนบ่แม่นสิว่าเว้าอันนั้นเด้อบ่ได้ให้เล่าชีวิตเจ้าของ
อืมเออนั่นน่ะ อืม เออ
อวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อ
อ้าวขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งทางผู้ใหญ่เออให้ร่ำให้รวยทางผู้ใหญ่ให้อยู่ดีมีแห้งทางผู้ใหญ่เออให้ร่ำให้รวยให้ได้รถได้ล่างกว่านี้เออต่อหน้าเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเออให้มันยื
เออ อืม เอ
นมันยืนมันยืนมันยืนสาธุสาธุ
อสาธุนั่นนั่นแหละเว้า ให้อวยพรก็คืออวยพรให้ขอบมุกขอ่บใจเพิ่นเด้อ
อวยพรทางผู้ใหญ ขอบมกขอบใจเด้อผู้ใหญ่เอ้ย
อ่า โดยแต่ว่าเรื่องเล่าเล่าชีวิตน่ะก็เฮาถามเพิ่นแล้วว่าเพิ่นมีบ่มีจั่งใดแล้วเฮาถามแล้วถ้าเฮาถามว่าอันชีวิตเจ้าเป็นจั่งใดแล้วจั่งเว้าเล่ามาแบบนั้นเด้ออันนี้คือเฮาให้ขอบใจเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่น
เอ้า อืม ของบ่ฮู้ลูกเอ้ย
อ่าอ่าๆๆๆโดย
พ่อบ่ฮู้
ไปซั่นน่ะเฮากลับป่าได้อบัดนี้เด้อ
อ่า
โดยอยู่ดีมีแฮง
สบายสบายดีอ่ะ
เช้าไวๆเด้อสนำเด้
ทางลูกก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อโด
อ่า
ยโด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 ยกลับป่าหลายบัดนี้เช้าไวๆเด้มาหาลูกหาเต้าได้อบัดนี้เด้อ
ทางลูกก็อยู่ดีมีแห้งอ่ะ เอาเลย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ้าเราก็ได้โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางแม่น้อยกับพ่อมอนแล้วก็เอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางประเทศสวีเดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่บ่เตียงได้มอบเนาะพี่น้องเนาะก็มูลค่าก็ หกพัน บาทเด้ออ่าสามล้านแปดแสนกีบตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ยรอบก่อนนั้นก็มอบสามล้านรอบนี้ก็สามล้านกว่าก็เป็นหกล้านปลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสำหรับโรงหมอบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นก็บ่ได้อ่ามีหยังหลายอยู่แล้วซึ่งโรงพยาบาลรัฐนี่เพิ่นก็ช่วยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยจ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะก็น่าจะเพียงพออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้ออ่าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ได้มอบเงินมอบคำมาให้ผู้ละเล็กผู้น้อยก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดและเกลียดอย่างไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะเอาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ